คุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมอธิบดีประจำสำนักงานอัยการสูงสุดโพสต์เองเลยเตือนภัย ซ่อนกล้องไว้ในรองเท้า ผู้ชายคนนี้เห็นไหมฮะและดูที่รองเท้าของเขาเห็นการขยับตัวไหม สไลด์ตัวใช่นะ เพราะอะไร ข้างหน้าเป็นพยาบาลใส่กระโปรงครับ แล้วดูนะ เอารองเท้าสอดไป คนที่เขาแอบถ่ายนี่เขาโฟกัสไปเลยเห็นไหมฮะเห็นหัวรองเท้าไหมฮะ เหมือนจะมีกล้องซ่อนอยู่ นี่คลิปหนึ่งเห็นไหมฮะใต้กระโปรงของคุณพยาบาล แล้วเดินตามด้วยนะ มีหลายคลิปเลยเอาอีกสักคลิปหนึ่ง นี่อันนี้เปลี่ยนชุดแล้วนะฮะเป็นอีกวันหนึ่งแต่ผู้ชายคนเดิมรองเท้าคู่เดิม อันนี้อยู่ที่ร้านขายของเป็นร้านในตลาด แล้วก็จะเป็นกลุ่มพยาบาลฮะ ใส่กระโปรง เห็นเมื่อกี้ไหมฮะ เอารองเท้าสอดไปใต้กระโปรงอีกแล้วครับเหมือนเดิมนี่ เอาอีกคลิปหนึ่ง นี่ อันนี้เดินออกมาแล้วนะ แล้วคนที่แอบถ่ายนี่เขาตามเลยฮะ คุณผู้ชมอันนี้จะชัดหน่อยเห็นไหมฮะ ไปยืนด้านหลังคุณพยาบาล แล้วยื่นรองเท้าไปใต้กระโปรงเขาโอ้โห3คลิป อาจารย์ปรเมศวร์เนี่ยบอกว่าคือมีผู้ไม่ประสงค์จะออกตัวส่งจดหมายมาพร้อมกับ thumb drive ส่งมาให้เมื่อวาน ผู้ร้องเนี่ยเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งและเป็นผู้ประสบเหตุถูกชายคนนี้ทำเหมือนในคลิปก็เลยตามเลยเห็นมาทุกวันที่ตลาด แล้วก็ระบุว่ามักจะมาที่ตลาดนัดโรงพยาบาลตอน 8 โมงกว่าๆ จะหาช่วงจังหวะที่แพทย์พยาบาลเขาออกมาแล้วก็ทำพฤติกรรมแบบนี้ เชื่อว่าเป็นการถ่ายใต้กระโปรง ทีนี้อาจารย์บอกอย่างนี้ครับการกระทำแบบนี้เข้าข่ายการกระทำอนาจารแม้จะไม่ได้สัมผัสเนื้อตัวร่างกายและก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ มันจะเข้าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 278 397 อาจารย์อ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกายกตัวอย่างนะฮะคำพิพากษาศาลฎีกาบอกว่า กรณีที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งไปติดกล้องบันทึกภาพไว้ใต้โต๊ะทำงานของผู้เสียหายแอบถ่าย
ค่ะ
คือไม่ได้ไปใช้กำลังอะไรในการประทุษร้าย หรือไม่ได้ใช้กำลังในการข่มขืนอะไรก็ตาม ไม่ได้โดนเนื้อโดนตัวแต่ก็โดนความผิดด้วย และสามารถเรียกร้องเอาผิดกับคนที่ทำแบบนี้ได้ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นการกระทำอนาจารโดยที่ไม่ต้องแตะเนื้อต้องตัว ผมก็เลยเอาคลิปนี้เตือนเป้าหมายคือต้องการเตือนสุภาพสตรีที่สวมใส่กระโปรงให้ระมัดระวังอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ให้แจ้งความดำเนินคดีเลยนะครับมันค่อนข้างเป็นภัยสังคมเหมือนกันถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับประการที่สามก็คือว่า คนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้อย่าทำมันเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นเขาก็วัตถุประสงค์แค่นั้นแต่ว่าจะเป็นที่ไหนจะเป็นใครก็ไม่รู้เพราะจดหมายที่มาเนี่ยเขาก็บอกมาแค่เนี้ยเขาอยากจะร้องแต่มันออกไม่ได้หรอกครับออกโหนกระแสเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ดังนั้นผู้ชายคนนี้ถ้าคุณเห็นตัวเองแล้วคุณอยากจะชี้แจงก็ติดต่อมาที่เราถ้าคุณไม่มีกล้องไม่มีอะไรคุณก็บอกมานะฮะแต่ มันไม่รู้ว่าที่ไหนยังไงก็เลยตามตัวเขายังไม่เจอแจ้งความก็เลยยังไม่ได้ครับ